สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมปั้นบันแสงนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะลองเอาบันแสงตัวนี้นะครับ มา PVP ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นทีมที่เน้นความถึกนิดนึงครับ เพราะว่าจากที่ผมดูนะ คือเอกลักษณ์ของบันเนี่ยมันมีอาณาเขตขโมยอยู่นะครับ ซึ่งจะสามารถลด damage ที่พวกพ้องอัศวินเจ็ดบาปได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยิ่งถ้าเราเอามา combo กับราชาภูตฮาร์เลควินนะครับ ที่สามารถสร้างเกราะได้ และเกราะของ King นะครับ ก็ยังสามารถลด damage ที่ได้รับอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีเพิ่ม stat พื้นฐานให้กับพวกพ้องที่มีม่านป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือความสามารถของน้อง diane เพื่อนๆ ด้วยความสามารถราชินีแห่งพระสุธา เมื่อ diane ตั้งท่าอยู่นะครับ damage ที่อัศวินพวกพ้องจะได้รับลดลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาจริง combo นี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างถึกเลยนะ แล้วก็ตัว support ตำแหน่งที่สี่นะครับ ผมก็จะใช้เป็นนานาชิเพื่อนๆ ก็อาหารที่กินนะครับ เราก็ปรับให้มันเข้ากับทีมหน่อย รอบนี้เนี่ยผมจะกินเป็นเพิ่มอัตราทนทานแล้วกัน โอเคก็มาลองทีมนี้เลยครับ สาม สอง หนึ่ง let's go โอเค ทีมแรกที่เจอนะครับ โอ้โห มาเจอทีมเล่นเกตไม้ตายตั้งแต่แรกเลยนะ ก็มาขอลองดูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมเดียเน่ตั้งทอนนะครับ แล้วก็พี่บัน หวดดัดไปครับ หนึ่งที โอเค รอบนี้เนี่ย คิงเราใช้ไม่ได้เพื่อนๆ ต่อไปก่อน โอเค โอ้โห การ์ดโคตรสวยนะ ตาหน้าผมว่าน่าจะเก็บได้นะครับ สำหรับดัตนะ อ่า แบบนี้สวยครับ ตีเข้ามาป่าโดนลดเกตได้อยู่ ก็มาเดี๋ยวเราเก็บพี่ดัดก่อน สำหรับพี่ดัดนะครับ เอ่อ ดูแลเดี๋ยวผมหวดป่าไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เก็บเลย ไหวไหม น่าจะไหวนะ <laughs> อีกทีนึงเนี่ย ถ้าเอาชัวร์ผมหวดป่าไปด้วยเลยแล้วกัน คิดว่าไหว ผมคิดว่าน่าจะตายได้ทีเดียว ตายไหม ดูดิ เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับ ป่าบินไหม โอเค <laughs> เรียบร้อย อ่าขึ้นอดทนด้วยนะนี่ขนาดยังไม่มีเกาะคิงนะครับ โอ้โหแต่ป่านี่ ยังไงก็เข้าครับป่ายังไงก็เป็นป่านะ เรียบร้อยครับ โอเคครับมาก็ตอนนี้นะครับเรามาเจอทีมสามพี่น้องเพื่อนๆมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โหเปิดมานะครับโดนตัดฮิวเลย พี่ดัดก็ไม่อ่อนข้อเลย ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ อือหือเหมือนเขารู้อะ <laughs> เขาเล็งถูกตัวนะครับเขาเล็งคิงผมเลย ก็มาถ้างั้นเดี๋ยวผม ต้องเก็บดัดเลยครับ คิงผมว่ายังไงก็บินอยู่แล้วนะ มึงนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมใช้คิงนะครับ บันแล้วก็หวดไปเลยเป่าดัดให้ปิวเลย โอ้โหเขาถึกมาก เฮ้ยผมเรียนการพลาดคือผมตีสุดท้ายแบบนี้นี่คือ debuff มันหายเพื่อนๆโอเคครับไม่เข้านะ ไม่เข้าเลย <laughs> เอาจริงอันนี้คือหยาบแล้วเพื่อนๆ อือหือ ไม่ได้ตั้งทอนไว้ด้วยนะครับ เออยังไม่ เออไม่ตาย เรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต้องให้ ดี เอ็น เอ แบกละ อือหือน่าจะไม่ไหว เรียบร้อยครับบิน ไปครับ <laughs> ไม่ไหว ก็มาครับ รอบนี้เรามาเจอทีมเผ่านางฟ้านะครับแต่แน่นอนรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยน <laughs> แผนนิดนึงเพื่อนๆไม่กินแล้วนะครับอาหารเพิ่มทนทานนะพอถ้าเปิดหลังนี่บินแน่นอนนะครับรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นอาหารหลบหลีกนะครับ มาดูกันว่าไหวหรือเปล่านะอาหารหลบหลีก โอเคเหมือนเขารู้นะ เขาก็ save นะครับ ใช้การ์ดตีเป้าเดี่ยวก่อน โอ้โหพี่บันพี่บันโคตรเจ็บไม่เป็นไรได้อยู่ครับ โอเคมาเดี๋ยวผมตั้งทอนนะครับ เอ้ยหรือว่าหวดไปเลยดี ผมว่าเขาน่าจะเก็บไม่ได้หรอกมั้ง เดี๋ยวผมหวดเป็น แบบนี้ดีกว่า หวดไปเลยครับ เพราะมาเอลเนี่ยเขาใช้ไปสองใบแล้วเพื่อนๆ คือถ้าไม่ซวยจริงอ่ะเขาคงไม่ขึ้นอีกหรอกมั้งมาเอล ไหวไหม โอเค สี่หมื่นสองพัน นะครับ เลือดบันก็กลับมาหน่อยแล้วอันติมาด้วย คือถ้ามาเอลเขามาเยอะนี่ก็บินนะ มาปะ โอเค ดูเชลสอง ได้อยู่ครับไม่มีมาเอล <laughs> รอดรอด โอเค เออหวนมาหวนมา ก็เราไม่รีบเพื่อนๆเราไม่รีบเราไม่รีบ โหแต่บันนี่ดูเหมือนจะไม่ไหวแฮะ มาถ้างั้นเดี๋ยวผม ต้องดูดเลือดกลับมาหน่อยครับบันไม่ไหวอะใช้ diane นะครับแล้วก็ ตีบันไปหนึ่งใบ เอาใครดีแล้วก็ ulti เลยแล้วกัน ไป
面倒かけないでよね。
พี่บัน โอเคสองแสนห้าครับ ไม่แรงมากแต่ก็ทำให้เลือดกลับมาเต็มได้นะครับ คือถ้าเกิดเรา ulti ตันเนี่ยเพื่อนๆผมว่าบินได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมรวม King ละ น่าจะต้องพึ่ง King โหเจ็บนะเนี่ย หรือเอา diane ดีกว่าผมว่า diane ไปเลยดีกว่าเพื่อน เพราะว่า diane เนี่ย ทีมเขาไม่มีลดเกรดไงน่าจะได้อยู่ โอเค มาครับ ulti มาแล้วน้อง diane มีสี่ stack แล้วด้วยนะตอนนี้เอ้ยห้าแล้วดินี่มีห้าอันนะครับตาหน้าเดี๋ยวเราใช้ King นะครับแล้วก็ ulti สวนไปเลย อ้าวแบบนี้ก็สวยท่าหมู่ลดเกรด
必ず打ち勝てる。
เฮ้ย King โอ้โหแรงมาก King บิน ไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่ diane เราคือรับ damage เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะได้อยู่เพื่อนๆ จัดไปครับ ต้อง all in ละไป diane สู้ๆลูกแล้วก็พี่บัน combo ปิดได้ไหม โอเค ห้าแสนแปด บินแน่นอน เท่าไหร่ ระเบิดทอร์นาโด เรียบร้อยหกหมื่นครับแต่ก็บินอยู่ โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับมาตาสุดท้ายครับ โหเรามาเจอทีมเจ็ดบาปนะนี่เขาไม่เอา diane มาด้วยนะครับ โคตรโหด แต่เขาเปิดก่อนได้เปรียบอยู่นะเพราะเขามี King นะครับ แต่ถ้าใช้ใบเดียวก็เข้าทางเราเพราะเรากินหลบมา เออสวยครับ โอ้เดี๋ยวตบพี่บันเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัน เออไม่บายไม่บินครับไม่บิน ได้อยู่ได้อยู่ ก็มาเดี๋ยวผมตั้งท่านะครับ แล้วก็ต้องดูดเลือดคืนอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวตาย ไป ตี King นั่นแหละ เข้าไหม โอ้โหสบายสบาย <laughs> เอาจริงคือ King อ่ะมันบางเพื่อนๆโคตรบางตัวเนี้ย เรียบร้อย เลือดเต็มเลือดเต็ม ไม่เต็มครับแต่ได้อยู่ แต่ตอนนี้ก็แอบน่ากลัวนะเพราะว่าดัดเขาเนี่ย ปลดโหมดอยู่นะครับเดียนี่เราถอนหมดแล้วด้วยรอบนี้ เออไม่เข้าไม่เข้าบอกเลยโคตรถึก อ้าวเดี๋ยวจบงี้เลยเหรอ อือหือ ก็ถ้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเอ่อใช้ King เดเน่ครับสองใบ ลดป่าไปก่อนใบหนึ่งแล้วก็ดัดครับ หวังว่าจะเข้าอยู่นะดัด โอเคมา ตายไหมบินไปเลย อือหือไม่ตายไม่เป็นไรตาหน้าเรามีอันติครับได้อยู่เดียเน่ไม่น่าบิน ยังไงก็น่าจะยืนไหว ดูดัด <laughs> debuff นี่เต็มหัวตอนนี้ เออไม่เข้าแน่นอนเอาอะไรมาเข้า มาให้น้องเดียเน่ส่งแขก ไปครับต้องตั้งทอนนะมันเพิ่มได้เมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมใช้ King ใบหนึ่ง แล้วก็ ulti ครับไป ยกแผงบอกเลย เออเคลียร์ debuff ก่อน บินไหม โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหเดี๋ยวเขามีการ์ดทองนะ ถ้าเป็นลูกไฟนี่อาจจะหนักอยู่ เอ้ยไม่ใช้ว่ะแสดงว่าไม่ใช่ลูกไฟนะครับน่าจะเป็นธาตุทีเดียว ไม่เข้าแน่นอนถึกมาก ไปครับ เรียบร้อย โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสายตั้งรับหรือว่าสายถึกนะครับตอนนี้เนี่ยคอมเจ็ดบาทมันก็พอเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่า ทั้ง King ทั้ง diane นะครับแล้วก็บันเนี่ยมันมี skill ช่วยเสริมความถึกให้กับทั้งทีมทั้ง สาม ตัวเลยนะครับที่สำคัญ diane นะครับเพิ่งได้รับ buff ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องมาด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่า <laughs> diane จากเดิมที่โหดอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยยิ่งโหดขึ้นไปอีกนะ ทีมนี้ ulti มันค่อนข้างพึ่งได้ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ถ้าเลเวลไม้ตายสูงพอนะ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครที่ <laughs> เล่นแบบผมนะ อย่าซ่านะครับ ไปกินอาหารทนทานสำหรับทีมนี้นะ แนะนำว่าให้กินอาหารหลบหลีกนะครับ เพราะถ้าเราไปเจอคนที่ค่าพลังเยอะกว่าเราเยอะๆนะครับ เราจะมีโอกาสโดน one turn kill สูงมากๆนะ แต่ถ้าเรากินหลบหลีกมาเนี่ย มันค่อนข้าง safe ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて。